ครับ
ทำอะไรครับ
กำลังกินข้าวอยู่ครับ
โอ้
ต่อไปก็ไข่เจียว ก็ต่อไปก็ผัดตะเครา ต่อไปก็ผัดตะเครานะครับ
โอ้
ก็มีน้ำหมองด้วยนะครับ
โอ้โหกินเก่งมากครับเด็กคนนี้ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กเลมอน
กินเก่งมากครับ
วันนี้เก๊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 มันเกิดเลมอนเลยครับ
วันนี้วันเกิดไนม่อนเหรอ
ใช่ครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่30เท่าไหร่
ครับเอ็ด
31อายุกี่ขวบ
5 ขวบ
5 ขวบเยี่ยมมาก โอ้โหสุดยอดการกินของเขา ว่างเป็นกินครับ ขยับก็เป็นกินครับ เอาตักเข้าปากดูสิ
ว่าจะดัง
โอ้คำบักเอฟวะ
ทำแบบคืออะไร
ตอนเย็นกินอะไร
ก็คือหมูกระทะ
อะไรนะ
ตอนนี้ก็คือหมูกระทะ
หมูกระทะ
ต่อไปก็เค้ก
เค้กเอาด้วยเหรอ โอ้ ไม่ธรรมดาครับ มีน้ำโคกไหม
ไม่มีครับเนี่ย
ไม่มี
แม่จีต้องมาซื้อให้มันหน่อยครับ
เหรอ
หลับเพลงนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่ารีบไปไหน <laughs> ในฝากกดไลค์กดแชร์ยังทำยังไง กดไลค์ทำไง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะครับบ๊ายบาย